หลังจากที่ผมนั้นได้พลังมาจากหมอผี เอ่อเรียกได้ว่าถูกยัดเยียดมากกว่า <laughs> ทำให้หน้าที่ในการปราบผีนั้นมันตกมาอยู่ที่ผม และยังต้องคอยช่วยเหลือวิญญาณที่ยังทุกข์ใจอยู่ เพื่อให้พวกเขานั้นได้ไปสู่สุคติสักที ยังไม่พอแค่นั้นนะฉันยังจะต้องตามหาน้องสาวของฉันอีก
แม่ง มาลี
เพื่อความสงบสุขของทุกคน เพื่อโลกใบนี้ ฉันจะช่วยเหี้ยกูแค้นไอสัตว์ เจอผีทีไรเนี่ย กูต้องวิ่งหนีตลอดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมีพวกมึงเนี่ยแหละไว้กูได้ระบายอารมณ์ระบายอารมณ์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังโดนธนูเลย ยิงไม่เคยโดนอะอะไรที่แบบ อืม เออ ไม่ <laughs> ไม่โดนอีกแล้วเหรอเอาใหม่ เออ โดนแล้ว โอ้โห โหได้วิญญาณเยอะด้วยนะเนี่ย
Nice.
ผมแย่แล้ว ผมแย่แล้ว ช่วงนี้นะครับ ไม่ <laughs> ไม่พ้น ไม่พ้นผีไทยก็ผีญี่ปุ่นแล้วตอนเนี้ย เอาละในขณะที่ผมนั้นกำลังสำรวจไปทั่วเนี่ย ผมก็ได้เจอคุณยายคนหนึ่ง คุณยายบอกว่าซาชิกิวาราชิ หรือภาษาไทยก็คือกุมารทองเนี่ยโดนลักพาตัวไปทำให้คุณยายนั้นเป็นห่วงอย่างมาก เลยขอให้เราเนี่ยไปช่วย เข้าไปครับเข้าไป
座敷わらし。
ผีเหรอครับโอ้โหแม่งมืด <laughs> มืดสัตว์ โหดร้ายจังวะไอสัตว์ ใจเย็นนะ เชี่ย ตอนแรกก็กลัวๆอยู่ ตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับ แต่ว่าหากุญแจก่อน <laughs> หาไม่เจอ อย่าร้องนะ เดี๋ยวพากลับบ้าน เออ ดีดี เดี๋ยวช่วย แต่หากุญแจไม่เจอ แป๊บนะครับ ไอ้สัตว์ของอยู่ไหน ร้องไห้รอไปก่อนนะ ฉันนอนไม่ได้เลยร้องไห้อยู่นั่นแหละ กุญแจในห้องนอน ห้องนี้ถูกแล้ว ปึ๊บ โอ้ย อ๋อ มันมีห้องลับอยู่ครับ อยู่ตรงนี้
โอเค
หุ้ย จงเห็น โอ้โห เจอแล้ว น้อง อยู่ไหนอะ
หลังจากที่เข้ามาในห้องลับก็ได้เจอกับวิญญาณชั่วร้ายตนหนึ่ง
โอ้ ไอ้โจร
แล้วแม่งด่ากูว่ากูเป็นโจรด้วยนะเหี้ย
มึงเออ ไอ้เหี้ย
โดนกู
เฮ้เหี้ยปราบผีเรียบร้อย
ที่เหลือก็เอาเซมเบ้ไปถวายซะเรียกน้องมา
โอเค เอาเซมเบ้ไปถวายครับ ถวายที่ไหนอะแต่เรามีเซมเบ้ด้วยเหรอ น่าจะมีนะ อ๋อ นี่ไง เป็นอิสระแล้วนะ อืม ไม่ได้รู้สึกดวงดีขึ้นเลย เอาหน้า อ๋อ นี่ไง คุณยาย เจอหลานแล้วเนาะ เฮ้ยคุณป้า ทำให้เราดวงดี <laughs>
ไอ้เคเคสัตว์ มันมันเหี้ยจริงเลย เอาเป็นว่าถ้าน้องร้องไห้นะครับดวงจะไม่ดีเอาอย่าดีกว่า
ครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ ให้เหรอ นี่ไงเรื่องดีโธ่ไอ้เคเคมึงก็โหลด <laughs> โอ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว อะไร อะไรวะ นี่เสียงมาลีเธอต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวก่อนฟาร์มก่อนไอ้หนู ชำระล้างสัตว์โอ้พระเจ้ามึงมึงมานี่เกาให้ เกาทุบแม่มึงทุบแม่ไอ้ ต้องชำระล้างถึงสามจุดด้วยกันนะครับ โอ้สามจุดเลยเหรอเยอะจัง โอ้เคลียร์แล้วครับเรียบร้อย โดดวิญญาณเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ โอ้โคตร เยี่ย เยี่ยมีวิญญาณตนหนึ่งเนี่ยอยากจะกลับบ้านเอามากๆแต่มันจะมีหลุมดูดแปลกๆเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถกลับบ้านได้กูอีกแล้วมึงเยอะมากเลย
quest
อือหืออะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยเหี้ยแม่งหลุมดูดจริงด้วย โอเคเข้าบ้านไหม โอ้ยเหี้ยบ้าน <laughs> นี่บ้าน <laughs> ไอ้เหี้ยบ้านหรือถังขยะวะเนี่ยผมว่าห้องผมรกแล้วนะเจอไอ้เหี้ยนี่ไปเพราะห้องผมสะอาดขึ้นมาทันทีเลยสัตว์นี่มันกองขยะชัดๆเลยครับผมไม่อยากหยิบของเหี้ยอะไรกินที่นี่เลยครับ โอ้โหแม่งนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นบ้านนี่กูนึกว่าถังขยะไอ้สัสนี่หรอ พระเจ้า ขนาดมึงยังอยากกวาดห้องเลยเหรอ ห้องเคเคนี่ชิดซ้ายไปเลยครับ มันเปิดไม่ได้ทำไงเคเคหนึ่งสองสามสี่ วู้ ปึ้ง
Bye, have a great time.
โอ้ย มึงไปอีกแล้ว จึ้ง โอ้โห รำคาญเว้ยมึงเป็นผีเป็นอะไรวะเนี่ยมึงหยุดหนีได้แล้ว โอ้เจอแล้วนี่ไงเฮียอยู่ข้างกูเลย และเราก็ได้เจอกับสาเหตุที่บ้านรกนะครับทุกอย่างเป็นของข้าใช่มึงด้วยอ้าว เดี๋ยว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  สัตว์ไปหาเมียไป สัตว์อะไรอ่ะกูเกาให้เรียบร้อยดึงหลัง ผมสงสัยอ่ะมันมีกางเกงในหรือเปล่าวะ
What?
ผมจะร้อยมันตีนะครับผมอยากรู้ <laughs> โอ้มันไม่มีกางเกงในครับมันเป็นตัวเปล่าๆไปเลยโอเคครับดึง ทำไมวะมึงทำไมวะมึงทำไมวะ เสร็จไอ้เฮียก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเคลียร์มอนทั้งหมดเสร็จก็ได้เวลาเก็บกวาดไอ้ไอ้ เออมึงหายไปซะไอ้สัตว์ย่า แต่ก็นะต่อให้มึงโลภแค่ไหนเนี่ยโอ้ยเฮียมึงก็ทิ้งของหน่อยก็ได้นะไอ้สัตว์ขณะที่เดินสำรวจอยู่เคเคก็สัมผัสได้ถึงอะไรอะศาลเจ้าอยู่ข้างล่างเหรอบ้าบอศาลเจ้าเฮียอยู่ข้างล่าง
อะไรบางอย่าง โอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยเฮียตัวเฮียเนี่ยเอ้ยไอไอผีปากอย่าอย่าตัดปากกูไอ้สัตว์
怖いよ。
อ้าวบอส <laughs> เจอบอสเจอบอส เฮียละอยากเข้ามาโอ้โหไอ้ท่าวิ่งคนน่ากลัวเลยท่าท่าวิ่งคนน่ากลัวเลยอืม มา เกาให้กูเกาให้ parry counter อียาฟิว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 ฮึบฮึบฮึบคาทุ่มอืมเรียบร้อยแกบคอเอ้ย แม่งเกือบยิ้มสวยแล้วอุ๊อะไรอ่ะอ๋อท่าน้ำเหรอ ไงครับเรามาถึงที่แล้ว เฮ้ยตีพุงหน่อย โอ้เหี้ย เออรู้แล้วนะปะโถเอ้ยเหี้ยกันไม่ได้ไอ้สัสโอ้เกาหน่อยเออ เคาน์เตอร์เรียบร้อยเกา เกาหน่อยดิเออเคาน์เตอร์อีกแล้วโอ้โหแม่งกูเป็นโคตรเก่งอะ เยี่ยม คือหมอผีที่เก่งที่สุด ในย่านนี้ ไม่ณตอนนี้และในตอนนี้นะครับก็มาเจอกับเด็กที่แม่งกำลังหัวทิ่มอยู่ไอเด็กนี่นะครับมันเรียกกับปะมาตำนานว่าไว้มนุษย์เรานั้นจะมีลูกบอลวิญญาณอยู่ในลุตุและผู้ใดที่ได้ไปยุ่งกับกับปะแล้วแล้วก็กับปะตนนั้นเนี่ยจะทำการสวนตูด <laughs> ยังจักไรใช่แล้วกับปะนั้นจะทำการล้วงตูดของผู้เสียหายและทำการดึงบอลวิญญาณออกมาทำให้ไม่สามารถขยับร่างกายได้ อ๋อใช่ เด็กเขียนมันโดนล้วงตูด อยู่อ๋อไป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 
Hello there.
โว้วเฮียกลับป่าจริงด้วยเฮ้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 ย มาทางนี้หาพ่อมึงอะ ไอ้เฮีย ปิดไฟฉายหน่อยได้ไหมแสบตาจังเลยมึงจะกินมึงก็กินสักทีซิว่าลีลาจังเลย thank you ไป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 ไหนก็ไปไปทางนี้อุ้ยอุ้ยผีผีผีไอ้สัตว์มานี่ ยิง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 กูซัดหมดนะกูซัดหมดนะกูซัดหมดนะไอ้สัตว์เกาให้เอ้ยแฮร์รี่โหดเกาให้เกาให้ว้ายเหี้ยตบหน้ากูไอ้สัตว์นี่ โอ้โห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 กินข้าวกินข้าวเกาสิวะ เออ กูผิดเองอะเนี่ย อันนี้กูผิดเอง จะเข้าไป parry อ่ะมันเท่รู้ว่าการปลด skill นี้เป็นเรื่องที่โง่เง่ามากเลยครับ แต่แค่การดึงคอเนี่ยเราจะเอาให้มันเร็วไปทำไมแต่ว่ามันเท่ครับแค่นั้นแหละเหตุผล พอขึ้นมาบนสุดของตึกแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะได้ talisman มาด้วยละยัน
ด้วยละ
เอาไปทำไร talisman talisman โอ้ stun ครับเก่ากู เฮ้ยเฮ้ย parry โอ้ยคมอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาขา ทุ่ม ดึง โคตรเท่เลยว่ะ
แม่แม่มีมีทำมือ โอ้ยถึงสักที โคตรไกล โอ้ของเล่นใหม่เยอะจังเลยเห็นปะ เพิ่มธาตุลมเฮ้ยเหี้ยโคตรดีที่ต้องขึ้นมาสูงขนาดนี้ไม่ใช่อะไรหรอกคือเราคาดสายตาจากคนที่กำลังตามหาอยู่ เนี่ยเฮียเนี่ย เฮ้ยรู้ตัวด้วย <laughs> มึงรู้ได้ยังไงก่อนไอ้เฮียมึงหันมามองแบบนี้คือมึงรู้มึงรอกูแน่นอนและหนึ่งไอ้เชี่ยนี่มันรู้ครับมันหันมามองกล้องเลยเมื่อกี้ และไม่ทันไรไม่ทันตามแม่งไปเบียวอีกแล้วไม่หามันเหรอโอ้ยเฮียกูโดนเลยละ เออทันใดนั้นเองภาพในอดีตก็ได้ฉายออกมา เป็นภาพของเคเคกับแก๊งเอาเอาเอา เอาไอ้เฮียโดนกระทืบอยู่คนเดียวเลยดีกว่าเฮ้ยขณะที่กำลังล่องลอยลงมาก็มีผู้หญิงขับมอไซค์มารับป๊อบโอ้ยปัญญาอ่อนใช่ไหมมันทำได้ไงวะเฮียแม่งโคตรเจ๋งเลยสัตว์ อะไรอะเคเคโดนโดนมาเหรอ <laughs> น่ะอันนั้นคือมึงใช่ไหมไม่ใช่กูใช่ไหม